คำดำริของสมเด็จพระญาณสังวร อดีตสมเด็จพระสังฆราชสกล มหาสังฆปรินายก ได้ทรงย้ำเตือนผู้ที่มาบวชแล้วลาสิกขาออกไป อย่าให้คนเขาติฉินนินทาได้ว่าการบวชไม่เป็นประโยชน์ และก็จะพากันโทษพระอุปัชฌาย์อาจารย์ในพระพุทธศาสนาว่า ไม่สามารถที่จะช่วยกล่อมเกลาความประพฤติ ของผู้ที่จะบวช ฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ โอ้นี่วันนี้ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ได้มาเป็นพยาน ในการต้อนรับเขาเรียกว่าเป็นการ ต้อนรับชีวิตใหม่ก่อนที่จะออกไปข้างนอก <laughs> จากเพื่อพบจบก็เพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะรับศีลห้าก่อนเนาะเชิญทุกท่านได้เฉียงมาทางท่านเจ้าคุณพร้อมกัน ขอความเมตตาท่านเจ้าคุณได้เมตตา ศีลห้าครับ
ท่านกิจ ให้พ่อตัวอย่างมานั่ง มีแต่เก้าอี้ไม่มีคนจะเชิญเขาก็ไม่รู้เรื่อง ตั้งนะโมสามจบครับ เอสาหัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย อ้าว กราบลง3 ครั้ง ต่อจากนี้ไปเราก็เป็น คฤหัสถ์สมบูรณ์แบบ ตอนบวช ศีล227 ข้อ ตอนสึก ก็รับศีล5 ข้อ กลับบ้าน ก็ กอดลูกกอดเมียได้ <laughs> ก็คงจะมีคนอยากกอดเราอยู่เนาะ <laughs> หมายความว่ากลับคืนสู่สภาวะปกติ อาจจะตื่นเต้นกว่าเดิมก็ได้นะ <laughs> ใช้ชีวิตปกติแต่ให้มีศีลห้าข้อนั้นเป็น วัคซีน ศีลห้าเป็นวัคซีน ถ้าศีลห้าเป็นวัคซีนก็ไม่ต้องเข้าคุกเข้าตาราง ถ้าไม่มีวัคซีนไวรัสมันก็เล่นงาน ฉะนั้นศีลห้านี่สำคัญมาก ท่านทั้งหลายก็ต้องใช้สติรักษาศีล ใช้ใจรักษาศีลใช้สติรักษาศีลอย่าใช้กฎหมายรักษาศีล ใจเรารักษาศีลได้เราก็ปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็ส่งคืน ท่านนายก สมาคม ส่งคืนครอบครัว ของท่านทั้งหลาย จากสามี ก็อย่าชั่วคราว <laughs> อย่าชั่วคราว15 วันตอนนี้ก็กลับไปจดทะเบียนใหม่ก็แล้วกัน <laughs> กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ลูก ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเถิด อ้าว ครับ มาทางนี้ ท่านทั้งหลายก็ขอบคุณท่านนายกกับกรรมการทุกท่านนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ กลับวันนี้ แล้วก็ ใครเป็นของใครกับหลังหันแล้วมองเห็นไหมว่าอะไรเป็นของเขาไม่ของเรา <laughs> ถ้าไม่ใช่ของเราก็อย่าไป แล้วก็จิตอาสามานั่งตรงนี้ให้นาคให้พระ แม่แป๋วแม่เอ็ก มานั่งตรงนี้ ขึ้น นี่นั่งตรงนี้ นี่เนี่ย อันนั่งไว้แล้วจะได้ขอบคุณกัน อ้าว เชิญเลยครับเชิญตอนนี้เชิญไม่ใช่นิมนต์นะเชิญ